90% ของภาวะหัวใจล้มเหลวมักจะเกิดขึ้นในตอนเช้าค่ะ และจริงๆแล้วสามารถป้องกันได้ด้วยนะคะ ด้วยการดื่มน้ำเปล่า 1-2 แก้วค่ะ และ 4 เวลาที่คุณควรจะดื่มน้ำให้ได้ 1 แก้วนะคะ ก็คือข้อที่ 1 ก็คือหลังจากตื่นนอนทันทีค่ะ เพราะว่าในตลอดทั้งคืนนะคะ เรามีภาวะการขาดน้ำเลือดเราก็จะหนืด เมื่อเราดื่มน้ำเข้าไป 1 แก้วสมองเราก็จะสดชื่นขึ้น อวัยวะต่างๆ เราก็จะเริ่มทำงานได้ดีขึ้น ระบบเผาผลาญของเราก็ถูกกระตุ้นให้ทำงานนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือดื่มน้ำเปล่า 1 แก้วก่อนอาหารจะช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานได้ดีขึ้น ลำไส้ของเราบีบตัวได้ดีขึ้นนะคะ แต่ไม่ดื่มน้ำหลังอาหารเยอะนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือดื่มน้ำ1แก้วก่อนไปอาบน้ำจะช่วยลดความดันโลหิตได้นะคะ ข้อที่ 4 ก็คือดื่มน้ำก่อนนอน 1 แก้ว 1 ชั่วโมงนะคะ ให้เราดื่มก่อน 1 ชั่วโมงเพราะเราจะได้ออกไปฉี่ให้เรียบร้อย แต่ถ้าเราดื่มแล้วเข้านอนเลยเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดปวดฉี่ตอนนอนนะคะ การดื่มน้ำ1แก้วก่อนนอนนะคะ จะช่วยป้องกันการเกิด โรคหลอดเลือดแตกตีบตันที่สมองนะคะ แล้วก็ป้องกันภาวะหัวใจวายได้ด้วยค่ะ อย่าลืมแชร์ข้อมูลดีๆนี้ไปให้คนที่คุณรักคนที่คุณห่วงใยด้วยนะคะ